สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ที่เด็ดกันนะครับ เป็นที่เด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้วันอังคารนะครับ ก็เป็นศึกมวยพี่ยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ก็จัดโดยทีมงานพี่ยินดีนี่แหละนะครับ คู่มวยก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย มีการโยกคู่มวยมาจากวันพฤหัสหนึ่งคู่นะครับ มาเป็นคู่รองรายการนะครับ ซึ่งผมก็คัดมาเรียบร้อยทั้งหมดแหละนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับแปดโมงอ่าสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ มีใครน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างไปดูกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกของรายการนะครับกฤษดาแดงรถดีครับ เจอกับทางด้านหยกนาทีนะครับ ปออัมพลนครอุบลหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากัน กฤษดาเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ขาดจุดหนึ่ง ส่วนหยกนาทีเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ก็ลดไปจุดสี่นะครับ คู่นี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ดูหยกนาทีจะใหญ่กว่าจะลอยกว่านิดเดียวนะครับ จะใหญ่จะลอยกว่านิดเดียวเท่านั้นเอง พื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้นะครับทางด้านเจ้ากฤษดาเนี่ยคนหนองบัวนะครับ ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่น เปิดเกมฟันศอกบู๊ดุดันท่าทรหดดี ช่วงหลังเนี่ยมีชนะคะแนนมังกรหยกแพ้น็อกเพชรเรนู แล้วก็ชนะคะแนนสกายมา ส่วนทางด้านเจ้าหยกนาทีนะครับ ก็สอก้องเกียรติหรือว่าปออัมพลนครอุบลนี่แหละนะครับ คนอุบลนะครับ ซ้อมอยู่สิทธิ์จ่าติ๊กนะนะครับ เอ่อจ่าติ๊กอุบลนะครับหนึ่งอายุสิบหกปีนั่นเองนะครับ ไอ้นั่นอายุสิบห้านี่สิบหกนะครับ ประเภทมวยเข่าเปิดเกม ขวางหน้าปั้มรัดฟัดตีดีฟันศอกแก่งกำลังห้าว ช่วงหลังฟอร์มกำลังดีมากๆนะครับ ชนะภูผา ชนะน็อกซุปเปอร์แบงค์ชนะภูผา ชนะราชบุรีวันนี้ใหญ่ด้วย ได้ใหญ่ด้วยนะครับอ่ะการผ่านมวยพอกันผมจัดไปที่นั่นในเจ้าหยกนาทีแล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะผ่านได้ซื้อความใหญ่ ส่วนคู่รองรายการครับไฟแรงเหอโต้ปาจีนนะครับ เจอกับทางด้านคู่ชกนี่คือไอ้เจ้าเพชรใหม่สิงห์อาชาวิน หรือว่าเพชรใหม่ที่ชาพระประแดงตัวเดียวกันหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากันทั้งคู่ชั่งในตามพิกัด คู่นี้คือคู่ที่ผมบอกว่าโยกมาตั้งแต่โยกมาจากวันพฤหัสเลยนะครับ ก็การเตรียมตัวการฟิตซ้อมพอกันนะครับปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วสีเสื้อหน้าเสือมองว่าไฟแรงดูดีกว่านะครับ จัดไปที่นั่นในเจ้าไฟแรงสอยตรงปาจีแล้วกันนะครับ คู่นี้วัดกันที่เรื่องของเอ่อสีเสื้ออย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มากันที่คู่เอกของรายการครับ เป็นคู่ของท่านนายเจ้าคิวทองนุ้ยสิบเมืองครับ เจอกับท่านนายเจ้าฟ้าประธานสิงห์อาชวินหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากัน คิวทองเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาดจุดสอง ส่วนทางด้านฟ้าประธานเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักพิกัดเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าคิวทองมันก็ปล่อยขึ้นมาแหละนะครับ เพิ่งจะใหญ่เพิ่งจะเต็ม ส่วนนั้นเจ้าฟ้าประธานเนี่ยมันอยู่ในเวทนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าสบายๆนะครับในเวทนี้นะครับ คิวทองเนี่ยคนยโสประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับ ดักเตะดักทีบนะครับ ฟันศอกนะครับ มีรวดเร็วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรการออกอาวุธล่วงเร็วคล่องแคล่วว่องไว มีชนะคะแนนเจริญเงินนะครับแพ้ปังตอชนะราชเดชชนะสิงห์ดำเสมอยอดกตัญญูนะครับส่วนนั้นเจ้าฟ้าประธานสิงห์ชวินนะครับก็มีคนศรีสะเกษนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมนะครับเตะซ้ายเตะซ้ายนำขวางหน้าปั้มรัดฟัดตีดี อาวุธหลากหลายช่วงหนึ่งเคยสดมากๆนะครับแต่ช่วงหลังนี่ก็ที่ส่งมาสี่ฟอร์มหลังเนี่ยแพ้สองชนะสองแต่ก็กลับมาชนะติดต่อกันสองไฟล์ล่าสุดนะมีแพ้น็อกชายโทนนะครับ แพ้คะแนนหยกมรกตชนะน็อกหนึ่งพิชิตและก็ชนะน็อกขุนสยามอ่ะวันนี้ผมว่าซื้อเรื่องของแข้งของทางด้านไอ้เจ้าคิวทองแล้วกันทีต่อทีดีกว่าแม้ว่าอาวุธดูอาจจะเรื่องของเวทปล่อยขึ้นมาอาจจะเบากว่านะครับแต่ผมมองว่าความไวไม่เป็นรองจัดไปที่คิวทองแล้วกันวันนี้ที่ให้กันเนี่ยมีสามรายก็จะเป็นทางด้านไอ้เจ้าหยกนาทีคนหนึ่งแหละนะครับไปที่ทางด้านไอ้เจ้าไฟแรงแล้วก็ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าคิวทองนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ